สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับไส้กรองของ โตโยต้ายาริส นะครับ นี่ อันนี้ที่เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ดูนะครับนี่ ก็อันนี้เกินมาตั้งหลายพันกิโลแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ไหม้เลยนะครับดำปี๋เลยนะครับเนี่ย คนขับก็ขับเหลือเกินนะครับ วัยรุ่นนะครับ ก็ไม่ค่อยรักษารถนะครับ ก็การที่จะเช็คน้ำมันเครื่องนี่ก็ดูตรงปุ่มนะครับเนี่ย ปุ่มบนปุ่มล่างก็อย่าให้เกินปุ่มบนนะครับ การใส่น้ำมันเครื่อง แล้วก็อย่าให้น้ำมันเครื่องลดต่ำกว่าปุ่มล่างนะครับ อยู่ในระหว่างกลางนะครับนี่ อันนี้ดำแล้วนะครับ เกินหลายพันกิโล ไม่มีเวลาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก็นะครับ ไปเปลี่ยนที่ร้านก็ 1,500 นะครับ ก็รู้สึกว่าแพงนะครับ ก็มีหลายราคานะครับ 2,000 กว่าบาท 2,500 ก็มีนะครับ แล้วแต่น้ำมันเครื่องดีไม่ดีนะครับ ก็ราคาอาจจะสูง แต่ว่าก็เรามาเลือกเปลี่ยนเองนะครับ ก็ซื้อน้ำมันเครื่องดีๆหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เอาลงไปข้างล่างเลยนะครับ เอาน้ำมันเครื่องออกนะครับ
ไม่รู้มันไปนอนแล้วมั้ง ไปหาแมว
ไม่ก็สูง
อยู่ไหน
บอกมา ไม่รู้ว่ามันอยู่ไกลไง
เดี๋ยวมาดูอะไร มาดูอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูอะไร เร็ว
มันขึ้นไปบ่อยนะมันอะไรมันลง เดี๋ยวขนอะไรมันจะไปอยู่ขนเอามันลงเลย ขนมันร่วง โอ้ต้องมันสมัยโบราณนะ ยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ อ๋อแกลลอนมัน เดี๋ยว
โอ้เป็นมีตั้ม
เอาดึงดึง
ดึงอะไร
ดึงแกลลอนดึง
เอาเลยใช่ไหม
เฮ้ยยังเดี๋ยวลองกันเนี่ยลองกันนะ ทำความสะอาด ปิดกล้องพอแล้วก็เอากล้องออกไป
แม็กเอาไอ้ ก้านนั้นมาถอดโอลิงใส่โอลิงหน่อยนั่นแหละเอาละแป๊บแป๊บ
แป๊บใส่นี่ ใส่นี่ใส่รู นี่ เครื่องมือมีน้อยนะครับก็ต้องใช้ระบบนี้ เหียเข้ามาเรื่อยดึงมาไปตรงนู้นไปตรงนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงออกไปอีกนิดนึงเออเอา โอเคนี่หมุนเข่าก่อนละ นี่หมุนเข่า เอาอีกหน่อยนึง หมุนเข่านี่ เออพอเอาที่นี่หมุนออกเดี๋ยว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 หมุนโอลิงหน่อยออก เปลี่ยนโอลิงดิ เอา หมุนออก หมุนมาตรงคอนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายัดใส่ไปยัดใส่ได้ไหม เออหมุนมาตรงนี้ เออหมุนมา เอาหมุนมาอีก เดี๋ยว เอาหมุนมาเออ นี่เปลี่ยนโอลิงตัวเล็กครับ
ใส่น็อตอันนั้นนี่
ฮะ ไอ้นั่นใส่ได้แล้ว
แม่ก่อนโอลิงตัวเล็กมัน โอลิงเล็ก เอาจุกมัน จุกมัน
ชุบน้ำมันเครื่องนิดนึงครับ จะได้ใส่ง่ายๆ เอามาช่วยหมุนหน่อยช่วยหมุนนิดนึง
แม็กช่วยขันหน่อย
ขันให้พอตึงๆ เอาไป เออ พอมากนะ เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาอีก เออพอ เดี๋ยวจะพัง เรียบร้อย